ทำไมกัมพูชาถึงดึงดันที่จะให้ไทยขึ้นศาลโลกให้ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนคงจะสงสัยแล้วก็คำถามที่ว่าศาลโลกเนี่ยมีอำนาจบังคับไทยได้หรือไม่นะครับไอ้คำถามหลังเนี่ยมีสื่อและก็ผู้เชี่ยวชาญตอบไปแล้วตอบสั้นๆก็คือว่าถ้าไทยไม่ยอมรับอำนาจนะฮะของศาลโลกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรื่องมันอยู่อย่างนี้ครับว่า ตั้งแต่เกิดกรณีพิพาทในชายแดนขึ้นมาเนี่ยกัมพูชา เร่งรัดให้ไทยขึ้นศาลโลกหรือ ICJ อย่างเดียวครับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โดยที่ พยายามที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยแสวงหาสันติภาพต้องการที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศนะไม่ว่าจะพูด อ้อมชักแม่น้ำทั้ง5นะอ้อมโลกไปอ้อมโลกมายังไงก็ตามคนไทยก็ย่อมเห็นชัดเจนแล้วว่ากัมพูชามีเจตนาไม่ดีนะครับคืออย่างแรกต้องอธิบายก่อนว่าเรื่องพรมแดนเนี่ยนะครับมันแก้ไขกันได้ระหว่าง2ประเทศนะโดยใช้หลักการที่มันมีอยู่แล้วตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสปี 1907 ก็คือใช้สันปันน้ำนะถ้าใช้สันปันน้ำมันก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันอย่างนี้หรอกครับเพียงแต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ยังดึงดันว่าตัวเองเนี่ยทำตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็พยายามที่จะ อ้างต่อชาวโลกว่าเราทำตามกติกาโลกเพื่อที่จะไป ICJ นะครับอันนี้เป็นเจตนาเบื้องหลังของกัมพูชา จนกระทั่งวันนี้นะครับหรือเมื่อวานนี้แหละนะแต่วันนี้มันมีข่าวมาในเมืองไทยก็คือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาก็คือปรากโสคน พยายามส่งจดหมายมาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยบอกว่าให้เราไปขึ้น ICJ กันเถอะให้ ICJ ช่วยแก้ปัญหานะครับ อันนี้ หลายคนเนี่ยที่ไม่เข้าใจก็คนก็คิดว่าประเทศไทยกลัวหรือเปล่าถึงไม่เข้ารับอำนาจศาลของ ICJ นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่า คือสมาชิกของ องค์การสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยนะครับทุกคนทุกประเทศทุกดินแดนเนี่ยเมื่อเป็นสมาชิก UN แล้วจะถือว่าเป็นสมาชิกของ ICJ ไปโดยปริยายแต่ว่าการขึ้นศาล ICJ หรือยอมรับอำนาจศาล ICJ เนี่ยเป็นเรื่องของ การ ยอมรับเองนะไม่ได้ถูกบังคับนะเป็นการ voluntary นะครับขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษก็คือตามใจชอบจะรับหรือไม่รับก็ได้แต่ทุกคนต้องเป็นสมาชิกนะครับต้องเป็นสมาชิกหมายความว่า เป็นสมาชิกแต่ก็ไม่ต้องขึ้นศาลก็ได้ หลักการง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือว่าประเทศไทยเป็นสมาชิก ICJ นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องขึ้นศาล ICJ เพราะเราไม่ยอมรับอำนาจศาลเขา หลักการสั้นๆอีกอย่างก็คือว่าทุกอย่างต้อง consent นะก็คือต้องเป็นความสมัครใจของประเทศนั้นกัมพูชาจะไปประเทศเดียวไม่ได้ต้องมีประเทศไทยพ่วงมาด้วย2ประเทศต้องมี consent กันนะ consensual ก็คือต้องพร้อมใจกันไปทั้ง2ประเทศดังนั้นกัมพูชาจึงดิ้นใหญ่เลยครับเพราะว่ารู้ว่าประเทศไทยไม่ไปศาลโลกแน่นอนและอีกอย่างก็คือไปไม่ได้เพราะประเทศไทย ต้องประกาศว่ารับหรือไม่รับศาลโลกซึ่งมันมีระยะเวลาทุก10ปีต้องยืนยันว่ารับหรือไม่รับกัมพูชารู้ดีอยู่แล้วก็ยิ่งอัดเรื่องนี้ไปนะเรื่องนี้มันสะท้อนอย่างหนึ่งก็คือว่ากัมพูชารู้ตัวว่าสู้เรื่อง อื่นกับไทยไม่ได้จึงดึงดันจะใช้วิธีนี้และรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้บอกกับประชาชนให้ชัดเจนว่าเอาไทยไปศาลโลกไม่ได้แต่ก็ยังพร่ำบอกอยู่ทุกวันกับประชาชนเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อว่าจะต้องเอาไทยไปศาลโลกให้ได้ที่ไทยไม่ไปเพราะไทยขี้ขลาด เพราะไทยไม่ยอมรับอำนาจของกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้เป็นความเท็จทั้งสิ้นนะเป็นกลเม็ดของฝ่ายกัมพูชานะครับรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับถ้ารู้ทันเรื่องนี้ก็ควรจะตอบโต้นะไม่ใช่ว่าเรามาให้ความรู้กับประชาชนอย่างเดียวเท่านั้นไม่พอนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่า ทุกประเทศที่เป็นสมาชิก UN จะต้องเป็นสมาชิกของ ICJ หรือศาลโลกแต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่รับอำนาจศาลโลกนะครับ ไม่รับอำนาจศาลโลกผิดไหมไม่ผิดนะครับคือสมมุติอย่างนี้สมมุติว่าประเทศไทยนะจู่ๆเนี่ยอยากจะยอมรับศาลโลกอำนาจศาลโลกขึ้นมาแล้วไปขึ้นศาลโลกและศาลโลกมีคำสั่งตัดสินว่ากัมพูชานะเป็นเจ้าของดินแดนนั้นนะประเทศไทยไม่ยอมรับคำตัดสินได้ไหมนะครับ ได้ครับ ไม่ยอมรับคำตัดสินได้มีหลายประเทศทำนะครับ อย่างเช่นอิหร่านเคยขึ้นศาลโลกกับสหรัฐอเมริกาเพราะว่าตอนที่ทำปฏิวัติอิหร่าน ทางรัฐบาลรัฐอิสลามอิหร่าน สาธารณรัฐอิสลามอิหร่านได้ควบคุม ชาวอเมริกันไว้นะครับไว้ในประเทศอิหร่านนะครับร่วมปีเลยถ้าใครดูหนังเรื่องอาโก้ก็คงจะจำกันได้เรื่องนี้นะฮะและสหรัฐอเมริกาก็ฟ้องศาลโลกว่าเฮ้ย อิหร่านทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศควบคุมพลเมืองของตนไว้อย่างผิดกฎหมายระหว่างประเทศปรากฏว่าอิหร่านไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกครับไม่รับคำตัดสินสหรัฐอเมริกาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอีกประเทศหนึ่งก็คืออเมริกาเองนะครับอเมริกาไปรุกรานนะส่งกองกำลังไปรุกรานนิคารากัวนะครับอย่างที่เรารู้จักกันดีในกรณีคอนทรานะครับ นิคารากัวก็ฟ้องศาลโลกว่าอเมริกาลุกรานนะและให้อเมริกาจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามด้วยก็คือค่าเสียหายที่เกิดจากการลุกรานนะศาลโลกในตัดสินให้นิคารากัวชนะสหรัฐอเมริการู้หรือเปล่าครับอเมริกาทำอะไรอเมริกาไม่ยอมรับคำตัดสินศาลโลกนะครับนิคารากัวเนี่ยครับนี่จะบอกต่อไปคือไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกก็ทำไงต่อถ้าประเทศนั้นไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกตามปกติจะต้องส่งไปที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติให้พิจารณาว่าเอ้ยประเทศนี้ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกคณะมนตรีเนี่ยช่วยลงโทษได้ไหมหรือว่ามีมาตรการอะไรไหมนะปรากฏว่าพอนิคารากัวบอกว่าอเมริกาไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกส่งเรื่องไปที่คณะมนตรีความมั่นคงแล้วคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยมันมีสมาชิกถาวร5ประเทศหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสมาชิกก่อตั้งด้วยทรงอำนาจสูงสุดด้วยอเมริกาวีโต้ครับวีโต้ไม่ให้ตัวเองได้รับ มาตรการตอบโต้จากคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า ICJ เนี่ยนะครับไม่มีอำนาจอะไรเลยหนึ่ง นะ ย้อนตอนแรกประเทศไทยไม่ต้องรับอำนาจศาลก็ได้2นะ ถึงจะรับอำนาจศาล แต่ก็ ไม่รับคำตัดสินก็ได้ 3นะถ้าเล่นการเมืองเป็นนะครับ ประเทศกัมพูชาส่งเรื่องไปที่คณะมนตรีความมั่นคงประเทศไทยเดินเรื่องเล่นเกมการเมืองล็อบบี้ประเทศสมาชิกถาวรของ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงก็ได้นะครับศาลโลกเนี่ยถูกวิจารณ์มากว่าไม่มีอำนาจในการบังคับ เอาคดีเนี่ยให้เป็นผลนะครับไม่มีหน่วยงานบังคับคดีหน่วยงานบังคับคดีโดยปริยายก็คือคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งมันเล่นการเมืองกันอีกนะครับดังนั้นบังคับอะไรไม่ได้เราจะเห็นอย่างกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับพอเรื่องถึงตัวไม่เอานะเรื่องของตัวเราไม่ยอมรับกติกาแล้วสหรัฐอเมริกาก็ถอนตัวจากการยอมรับอำนาจศาลโลกในกรณีนิคารากัวนี่เองแหละครับแล้วมันก็เป็นตัวอย่างให้ประเทศอื่นเขาทำกันบ้างหลายๆประเทศนะครับอย่างเช่นอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นลูกน้องลูกพี่ของอเมริกาเนี่ยก็ไม่รับอำนาจศาลโลกเหมือนกันตอนนี้ก็มีการฟ้องศาลโลกเรื่องกรณีกาซากันอยู่นะครับโดยประเทศเล็กๆแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเอาละครับ เราก็จะเห็นว่ากลไกของศาลโลกเนี่ยแล้วก็สหประชาชาติเนี่ยมันหลวมๆนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นเนี่ยจะยอมรับหรือเปล่านะประเทศไทยเนี่ยนะครับ อย่างกรณีเขาพระวิหารเนี่ย เราเนี่ยติดบ่วงพันธกรณีของศาลโลกเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยที่มีศาลโลกขึ้นมาเนี่ยเราก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกเพียงแต่ว่าก่อนที่มันจะมีศาลโลกเนี่ยมันมีศาลโลกอีกต้นฉบับหนึ่งซึ่งตั้งโดย สันนิบาตชาตินะครับก่อนที่จะมีสหประชาชาติเนี่ย มันจะมีสันนิบาตชาติก่อนซึ่งเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่1พอเกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็สลาย สันนิบาตชาติไปนะแต่ศาลโลกของสันนิบาตชาติยังมีแล้วมันมีพันธะผูกพันมาถึงศาลโลก ยุคปัจจุบันคือ ICJ ไทยเนี่ยมีพันธะต่อเนื่องกันมานะครับดังนั้นพอเขมรฟ้องไทยเรื่องเขาพระวิหารไทยบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกนะแต่ศาลโลกบอกอ้าวยูไม่ยอมรับอำนาจ ICJ แต่ยูยังยอมรับอำนาจของศาลโลกในยุคสันนิบาตชาติอยู่มันมีพันธะต่อเนื่องกันไทยก็ตกหลุมพรางนี้นะต้องยอมรับไปโดยปริยายและกรณี นี้เนี่ยเขาพระวิหารเนี่ยถูกมาพิจารณาอีกซ้ำอีกครั้งในปี 2554 นะครับถ้าคงจะจำกันได้นะการรบครั้งที่แล้วที่ผ่านมาระหว่างสองประเทศมันผูกพันไทยมาถึงตอนนั้นด้วยทั้งที่ไทยบอกว่าเอ้าเราก็ไม่ได้ยอมรับอำนาจศาลโลกมาหลายสิบปีแล้วทำไมเราจะต้องยอมรับอำนาจอีก แต่ว่าศาลโลกบอกว่าอ้าวกรณีเขาพระวิหารในปี 54เนี่ยมันเป็นการพิจารณาซ้ำคดีเดิมนะฮะซึ่งไทยยังต้องผูกพันกับการยอมรับอำนาจศาลโลกศาลเดิมอยู่นะครับผูกพันกันเรื่อยมานะครับเราจะเห็นได้ว่าความไม่รู้ทันเรื่องกฎหมายแล้วก็พันธกรณีทางสนธิสัญญาของไทยเนี่ยมันชัดเจนมากนะมันอ่อนด้อยกันมากนะถ้า ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเห็นจุดนี้นะครับควรจะแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลยนะอาจจะตกหลุมพรางกัมพูชาได้ในอนาคตนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยศาลโลกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ศาลที่มันบริสุทธิ์ยุติธรรมนะศาลเองเนี่ยก็มีงานวิจัยบอกว่าศาลเนี่ยมีผู้พิพากษาของศาลเนี่ยก็มีความลำเอียงมีฉันทาคติมีอคตินะลำเอียงเข้าพวกที่คล้ายกับคลึงกับตัวเองมีระบบการปกครองใกล้เคียงกับตัวเองนะมีความมั่งคั่งใกล้เคียงกับตัวเองอันนี้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องที่สำคัญก็คือว่ามันเล่นการเมืองได้นะอย่างเช่นผมบอกว่าถ้า เรื่องเดินที่ ICJ ไม่ได้ก็ต้องส่งเรื่องไปที่ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงอันนี้เล่นการเมืองหนักเลยนะครับเราไม่ต้องไปดูครับว่า ICJ เล่นการเมืองหรือเปล่านะครับครั้งที่แล้วในกรณีพระวิหารก็มีการเล่นการเมืองเหมือนกันนะไม่ต้องพูดถึงเลยว่า ใครจะเล่นการเมืองเหนือกว่าใครนะ มันชัดเจนกว่าการขึ้นศาลเสียอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้อง ยืนยันนะครับประเทศไทยต้องยืนยันว่าเราจะต้องแก้ปัญหานี้ ระหว่าง2ประเทศด้วยกันเอง จะใช้วิธีการคุยกันดีๆหรือว่าจะใช้วิธีการแบบไม้แข็งนะฮะก็ต้องเลือกเอาระหว่างประเทศเล็กประเทศใหญ่นะครับอันนี้ผมจะฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งครับคำถามสำคัญก็คือว่าทำไมเนี่ยประเทศเล็กๆถึงชอบใช้ศาล ICJ ในการตัดสินนะครับเรื่องหนึ่งก็คือว่า ประเทศเล็กๆเนี่ยไม่มีอำนาจการต่อรองอะไรเลยอำนาจทางการเมืองก็ไม่มีอำนาจสงครามอาวุธก็ไม่มีกัมพูชากับไทยนะครับเทียบแสนยานุภาพเนี่ยเทียบกันไม่ติดนะครับระดับ top ของโลกนะครับประเทศไทยเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ top 30 50นั่นแหละนะแต่กัมพูชานี่มันระดับท้ายๆนะครับสู้กันไม่ไหวเทียบมวยกันไม่ติดนะครับมวยระหว่าง ONE Championship กับมวยวัดนะครับเหมือนมาเทียบกันอย่างนั้นมันเทียบกันไม่ได้นะครับ แต่ เพราะเหตุนี้แหละประเทศเล็กๆถึงเลือกจะใช้ ICJ เพราะว่า ICJ เนี่ยมันให้โอกาสประเทศใหญ่ประเทศเล็กเท่ากัน อย่างไรก็ตามไม่จะให้โอกาสเท่ากันแต่การเมืองที่มันอยู่เบื้องหลัง ICJ และคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยมันหนักกว่าอีกนะครับดังนั้นผมเคยบอกไว้แล้วว่ากัมพูชาเนี่ยพร้อมที่จะสูญเสียทุกอย่างเพื่อชนะประเทศไทยดังนั้นก็พร้อมที่จะใช้การเมืองนะทุ่มเทแรงกายแรงใจกระทั่งขายแผ่นดินเพื่อจะเอาชนะประเทศไทยก็ยอมนะครับดังนั้นท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการพิจารณาข้อกฎหมายนะอย่างเช่นกรณีเขาพระวิหารก็พิจารณากันโดยไม่ได้อิงหลักการสากลเอาซะเลยนะครับ ท้ายที่สุดแล้วมันอิงกันเรื่องการเมืองใครล็อบบี้ใครเก่งกว่ากันนะครับเรื่องนี้สำคัญที่สุดดังนั้นในเมื่อศาลโลกเนี่ยมันเอียงกระเท่เล่อย่างนี้แล้วมันเอียงกับการเมืองนี้เราก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันก็อย่างที่ รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วเหตุไฉนประเทศไทยก็จะมายอมรับว่าตอนนี้มันก็เป็นเรื่องไม่สมเหตุผลใช่ไหมครับเอาละครับอันนี้ปิดท้ายจริงๆในเมื่อประเทศเล็กๆเขายอมรับอำนาจศาลโลกแล้วประเทศใหญ่ๆเขาไม่ยอมรับ สหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับกรณีนิคารากัวชัดเจนมากไม่รับเลยนะแล้วตัวเองก็เป็นพี่ใหญ่เป็นตัวกำหนดกติกาซ้อนกติกาโลกนะอีกประเทศหนึ่งผมจะยกตัวอย่างคือรัสเซียนะยูเครนฟ้องศาลโลกเรื่องรัสเซียรุกรานตนเองปรากฏว่าศาลโลกมีคำตัดสินว่ารัสเซียต้องหยุดรุกรานนะปรากฏว่าไงครับตอนนี้ก็ยังรบกันอยู่รัสเซีย และจีนวีโต้นะครับศาลรัสเซียและก็จีนวีโต้ใน ICJ เรื่องไม่ต้องถึง UNSC แล้วครับยังไงก็โดนวีโต้กับ2ประเทศนี้นะครับครับท้ายที่สุดแล้วผมสรุปง่ายๆคือว่ามีแต่ประเทศเล็กและไม่มีอำนาจเท่านั้นที่จะไปแก้ไขปัญหาใน ICJ ประเทศใหญ่ๆจะใช้อิทธิพลของตัวเองแก้ปัญหากับประเทศเล็กเท่านั้นครับ